สวัสดีค่ะ
มัมมัมไหม
ฮัลโหลใครเอ่ย ฮัลโหล
มัมมัมไหม น้องมัมมัมไหม
ค่ะ แล้วเอ่อใครคะเนี่ย
เปิ้ล
นาชูเหรอ
เปิ้ลมัมมัมไหม
ฮัลโหล เบอร์นาชูเหรอเมื่อกี้อะ ใช่นาชูไหม เอาโอ้ยนี่แลนก็ลูกนาชูอยู่
มัมมัมไหม
ยูอู้นาชูไง เพิ่งกลับมาเมื่อกี้เอง อย่างยูเนี่ย
มัมมัม
นั่งรอนาดี้อยู่นาดี้ไปบิ๊กซีเดี๋ยวมา ได้จ้า
ระวังนะ
ลูกใคร ลูกใครแซ่บจ้ะ
มัมมัม
มากันน้องโอจ้ะพอดีมาน้องโอมารับก็เลย
เคี้ยวด้วยนะเคี้ยว เคี้ยวด้วย
จ้า
เคี้ยวด้วย เคี้ยว
อ๋อนาชูอยู่ตรงนี้เอง พ่อใครเดี๋ยวพ่อใครกำลังมาอ้าวแล้วเบอร์นาดี้ไม่กลายเป็นเบอร์นาชู
โอนใต้